จะ record แล้วนะ โอเคตกลงให้ด้วยนะครับครู record แล้วนะ ครูพร้อมสอนแล้วนะครับ ที่เหลือถ้าเข้ามาไม่ทันหรือไม่ได้ยังไงก็ เดี๋ยวย้อนหลังเอานะครับ เรื่องราวของความสำคัญนะครับหน้า3ครับนักเรียนหน้า3หน้า3นะครับ หน้า 3นะเปิดหน้า3นะครับความสำคัญของพระพุทธศาสนานะครับ
เนี่ย หน้าสาม
วิชาสังคมศึกษาหน้า3นะครับนักเรียนเห็น จอครูไหมครับเห็น PowerPoint ครูไหมลูก
สามหน้าสามแป๊บนึง
เห็นค่ะ ครับ
จอครูไหมครับ อ๋อแล้วใครกด
เห็นครับ
ศึกษามาดิดูเนาะ
เรื่องราวเกี่ยวกับ
ครับ
ความสำคัญของศาสนานะครับเรื่อง ในหัวข้อแรกครับเกี่ยวข้องกับ พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาที่เป็นมรดกทางวัฒนธรรมครับ ภาพแรกเป็นมรดกทางวัฒนธรรมในมรดกทางวัฒนธรรมเนี่ยมีอะไรบ้างเช่นโบสถ์วิหารนะครับพระพุทธรูป นะเจดีย์ ภาพวาดนะครับนี่ถือว่าเป็นมรดกทางวัฒนธรรมอย่างหนึ่งด้านรูปธรรมนะครับต่อไปครับมรดกทางด้านจิตใจนะครับ คนเราเนี่ย มีความสำคัญมากในเรื่องของจิตใจนะผมยกตัวอย่างเช่นการบริจาค ของหรือบริจาคเงินให้กับโรงพยาบาลนะครับ หรือว่าการโดเนทต่างๆเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ เป็นส่วนหนึ่งที่มาจากพระพุทธศาสนานั่นเอง นะครับการทำบุญตักบาตรการช่วยเหลือคนนะครับตามรูปภาพนะ
ครูครับเปิดหน้าสามครับ
พระพุทธ ครับผมพระพุทธศาสนานะครับตอนนี้ไปหน้า4แล้วนะครับไปตามหัวข้อครูเลยนะหน้า4หน้า5แล้วนะครับ พระพุทธศาสนาเป็นหลักในการพัฒนาชาตินะครับพัฒนายังไงพัฒนาด้วยทางด้าน <coughs> จิตใจนะครับส่งผลให้ ชาวพุทธเนี่ยนะครับมีการสร้างสรรค์สิ่งต่างๆที่นำเจริญนำความเจริญมาสู่ประเทศชาตินั่นเอง ครับ
เนี่ยแม่พิมพ์ให้ละมันอยู่จะไปพิมพ์ของแม่
ปิดไมโครโฟนหน่อยนะครับ ต่อไปครับ หลักธรรมที่นำมาใช้ในการพัฒนาจิตใจ นะครับหลักธรรมที่นำมาใช้ ในการพัฒนาจิตใจตอนนี้หน้า4หน้า5แล้วนะครับหน้า4หน้า5แล้วนะครับ พัฒนาจิตใจนะครับ แป๊บนึงนะหน้า6แล้วครับหน้า6ขอโทษนะครับหน้า6หลักธรรมที่นำมาใช้ในการพัฒนาจิตใจนะครับได้แก่โอวาท3โอวาท3เนี่ยเป็นหัวใจหลักของพระพุทธศาสนา นะครับได้แก่การไม่ทำความชั่ว
ดี
นะครับการไม่ทำความชั่วเช่นอะไรบ้างครับเช่นอะไรบ้าง
ลักขโมย
ไม่ลักขโมยอะไรครับ ไม่รังแก สัตว์ไม่แกล้งคนที่ไม่มีทางสู้
สัตว์ เป็น โต
ครับ การทำความดีครับมีอะไรบ้างทำความดีมีความเมตตากรุณาต่อ
กรุณาต่อสัตว์
สัตว์ ช่วยเหลือ ผู้
ผู้
อื่น
อื่น
นะครับ จูงคนแก่ข้ามถนน นะครับหยุดรถให้ คนแก่หรือคนสูงอายุเนี่ยเดินข้ามถนนนะครับหรือให้คนท้องหรือให้เด็กนะครับก็ถือว่าเป็นการทำความดีนะครับ การทำจิตใจให้ผ่องใส ด้วยวิธีอะไรบ้างครับการสวดมนต์ไหว้ พระนะครับการสวดมนต์ไหว้พระการ นั่งสมาธินะครับนี่คือโอวาทสามนั้นโอวาทสามเป็นหัวใจหลักที่สำคัญของพระพุทธศาสนาครับต่อไปครับต่อไปครับเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพุทธประวัติครับเรื่องราวเกี่ยวกับพุทธประวัติ
สมาธิ
นี่ นักเรียนเห็นไหมครับเห็นจอครูเปล่า
เห็น ครับ
ลองดูนิดนึงนะครับลองดูนิดนึงนะเห็นนะ ใคร
ครับ
มันไปโดนตรงนี้เนาะ ได้ยินเสียงไหมครับ
ได้ยิน
ได้ยินค่ะ
เออได้ยินครับได้ยินครับ
ได้ยินครับได้ยินค่ะ
ค่ะ
นี่นะครับ
ได้ยินครับ
เอา
อืม มันจะเป็น
เอ้า ตายแล้ว <laughs> อะไร
เออครูครับผมไม่ได้ยินเสียงครับ
ออกแล้วเข้าใหม่ครับ
โอ้ครับไม่ได้ยินเสียงครับ
เออผมได้ยินเสียงครูครับแต่คือมันไม่ได้ยินเสียงจอครูเลยอะฮะ
ใครไม่ได้ยินเสียงใครไม่ได้ยินเสียงจอครูยกมือครับ
ผมครับ
อ๋อ
ค่ะ
ยังได้ยินเสียงก็ยังได้ยินอยู่นะ
ได้ยินไหมครับ
เอ่อ ไม่ได้ยินเสียงครูแต่ไม่ได้ยินเสียงวิดีโอที่ครูเปิดให้ครับ
อ๋อ โอเคดูรูปก็ได้ครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอเคครับ
ครูครับ หน้าจอทีวีของครูมันกระตุกยังไงก็ไม่รู้อะครับ
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร เดี๋ยวครูส่งลิงก์ให้ฟังอีกทีนะเดี๋ยวส่งลิงก์ให้
คิดอย่างนั้นเหมือนกันแหละ ครับ
โอเคครับครับครับโอเค
ครูครับดูแต่ภาพใช่ไหมครับ
ดูแต่ภาพไปก่อนนะคะเดี๋ยวส่งให้ใหม่นะ รูปนี้เป็นใครครับเนี่ยใครครับ
เอ่
พระพุทธเจ้าครับครู
อ
พระพุทธเจ
เจ้าครับ
พระพุทธเจ้าครับ
้าพระพุทธเจ้ามหาศาสดาโลกใช่ไหมงั้นเรามาเรียน
ไม่รู้ครับ
ครับ
ไม่รู้ครับ
งั้นเรามาเรียนเกี่ยวกับ
ไม่รู้ครับ
เรื่องราว พุทธประวัติครับพุทธประวัติ เปิดหน้าอะไรครับบอกครูหน่อยดิ หน้าอะไร หน้า7นะครับหน้า7นะครับ เปิดหน้า7นะครับ
สมุดใส่อันนี้หน่อย
หน้า7นะครับ
ครับ
เปิดย่าง
ได้ยินแล้ว
ค่ะครูครับ
เปิดแล้วครับ
ครูครับ เราต้องเขียนด้วยสมุดชั้นอันไหนอะครับ
ก็สังคมไงครับ เล่มบาง
ได้ยินปะ
ไปแล้วนะครับ พุทธประวัตินะครับเป็นเรื่องราวของ
ได้ยินไหม
พระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าเนี่ยมีพระนามเดิมว่าอะไรครับ
เจ้าชายสิทธัตถะครับ
เก่งมากเจ้าชายสิทธัตถะเนี่ยมีพระราชบิดาและพระราชมารดาชื่อว่าอะไร
พระเจ้าสุโธทนะ
นะแล้วพระนางสิริ
มายา
พระนาง
มายา
เอ้ยเก่งมาก ทีนี้มาดูก่อนเลยครับมาดูเลย พระพุทธเจ้าเนี่ยหรือเจ้าชายสิทธัตถะประสูติวันขึ้น15ค่ำเดือน6นะครับ ในการประสูติครั้งนั้นเนี่ยประสูติที่สวนลุมพินีวันหนูปิดไมค์ก่อนนะเดี๋ยวเสียงมันจะแทรกนะลูกนะปิดไมค์ก่อนนะเดี๋ยวครูถามแล้วหนูค่อยเปิดไมค์กันนะ ประสูติ15ประสูติในวันขึ้น15ค่ำเดือน6ที่สวนลุมพินีวัน นะครับในการประสูติครั้งนั้นเนี่ยมีดอกบัวรองรับ7ดอกนะครับแล้วก็เป็นเด็กที่เกิดมาปุ๊บสามารถเดินได้7ก้าวนะครับ หลังจากนั้นเนี่ย 7 วันผ่านไปครับพระราชมารดาสิ้นพระชนครับคนที่ดูแลต่อก็คือน้าสาวหรือว่าพระนางประชาบดีโคตมีนะครับพระนางประชาบดีโคตมีเนี่ยก็ส่งไปร่ำเรียนครับ นะไปร่ำเรียนกับพระครูวิศวามิตรนะครับวิศวามิตรเนี่ยเป็นอาจารย์ที่สอนในเรื่องของการรบการปกครองนั่นเองนะครับจากนั้นเนี่ยพระชนพรรษาที่16หรือว่าอายุ16ปีนะครับอภิเษกสมรสครับกับนางพิมพาหรือนางยโสธารานะครับเมื่ออภิเษกสมรสแล้วมีพระราชโอรสหนึ่งคนชื่อว่าราหุลครับ ราหุลเป็นพระราชโอรสของ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า จากนั้นเนี่ยเมื่ออภิเษกแล้วเดินทางไปเที่ยวนอกวนอุทยานครับไปพบ
เปิดกล้องยัง ไม่เปิดนะพ่อเอไม่เปิดนะ
กับคนแก่
ไม่อย่าเพิ่งเปิด
คนเจ็บ คนตาย
อย่าเพิ่งเปิดพ่อเอ
นักบวชครับจึงคุ้นคิดว่า
อย่าเพิ่งเปิด อย่าเปิด
อยากจะออกผนวดครับอยากจะออกผนวด นะก็คืออยากจะออกบวชนั่นเอง
ฮะ ได้ยิน
เออกันเลย
นะครับ
อย่าเปิดนะ
หลังจากนั้นเนี่ยก็เลยตัดสินใจครับหนี
เดี๋ยวบอกอันนี้ของบอยเอง เบาเสียงอ่ะ
ออกจากเมืองเพื่อไปบวชครับโดยเดินทางไปกับ มหาเล็กนะครับชื่อว่า
แล้ววิธีดูนี้ยังไงอ่ะ
ก็นี่มาดูเนี่ยอะไรนะ ได้ยินเสียงครูไหม
เดินทางไปกับมหาเล็กครับ
แล้วครูเขาได้ยินเสียงเราไหม
ได้ยินครับหนูปิดเสียงก่อนครับ โอเค เดินทางไปนะครับกับม้ากันทกะแล้วก็นายชนะมหาเล็กนะครับ พร้อมกับไปปลงผมครับที่ริมฝั่งแม่น้ำอโนมาครับเมื่อตอนนั้นเนี่ยพระองค์ท่านก็เลยพระชันษาได้ที่29พรรษาจากนั้นเนี่ยนะครับได้พบกับปัญจวัคคีย์ครับปัญจวัคคีย์ทั้ง5ได้แก่โกณทัญญะมหานามะอัสสชิภัททิยะวัปปะทั้ง5คนเนี่ยได้พบกับพระพุทธ ได้พบกับพระสิทธัตถะนะครับก็เลยเห็นว่าพระสิทธัตถะเนี่ยนะครับมุ่งมั่นที่จะ ค้นคว้าหาทางหลุดพ้น ก็เลยตัดสินใจมาปรนนิบัติครับดูแลปรนนิบัติ หลังจากนั้นเนี่ย พระสิทธัตถะเนี่ยก็เลยตัดสินใจครับบำเพ็ญเพียรทุกกะระกิริยากัดฟันกั้นลมหายใจไม่ดื่มน้ำนะครับจนร่างกายสู้ผอมครับซึ่งใช้ระยะเวลา6ปีด้วยกันนะครับ แต่แล้ววันหนึ่งนะครับแต่แล้ววันหนึ่ง มีพระอินทร์ครับ ลงมาดีดพิณ3สายให้ฟังครับสายที่1ครับดีดแล้วหย่อนเกินไปไม่ไพเราะสายที่2นะครับตึงเกินไปดีดแล้วมันก็ขาดครับและสายที่3ครับไม่ตึงเกินไปไม่หย่อนเกินไปทางสายกลางเรียกว่ามัชฌิมาปฏิปทาครับก็คือการที่เราทำอะไรที่มันไม่ต้องตึงเกินไปไม่ต้องหย่อนเกินไปพอดีพอดีครับเรียกว่าทางสายกลางจึงทำให้ พระสิทธัตถะนั้นตัดสินใจครับตัดสินใจที่จะเลิกบำเพ็ญทุกกะระกิริยาเมื่อเลิกบำเพ็ญทุกกะระกิริยาแล้วเนี่ยก็เลยกลับมาฉันอาหารปกติทำให้ปัญจวัคคีย์ทั้ง5เนี่ยไม่พอใจครับเพราะคิดว่าละความเพียรปัญจวัคคีย์ทั้ง5ก็เลยไม่ปฏิบัติต่อครับ ก็เลยเดินทางแยกย้ายกับพระ สิทธัตถะนั่นเองครับ ต่อมาครับพระสิทธัตถะเนี่ยได้เดินทางไปพบกับนางสุชาดาครับนางสุชาดาเนี่ยนำข้าวมธุปายาสมาถวายข้าวมธุปายาสหมายถึงข้าวที่หุงด้วยน้ำนมวัวนะครับส่วนใหญ่แล้วในสมัยก่อนอินเดียเนี่ย เขามีการ แบ่งชนชั้นวรรณะดังนั้นอาหารที่ดีที่หุงจากน้ำนมวัวเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นอาหารสำหรับคนชนชั้นสูงเท่านั้นนะครับเมื่อฉันเสร็จแล้วเนี่ยนะครับก็ได้ เสี่ยงทายด้วยการลอยถาดน้ำครับบริเวณริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชลาครับ จากนั้นนะครับพระพุทธองค์เนี่ยหรือเจ้าชายสิทธัตถะเนี่ยทรงตรัสรู้ครับ ทรงตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในวันขึ้น15ค่ำเดือน6ในขณะนั้นมีพระชนมายุ35พรรษาครับอายุ35นะครับ ต่อไปครับหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อตรัสรู้แล้วก็เลยระลึกถึงบุญคุณครับก็เลยอยากจะตอบแทนบุญคุณนะครับก็คือ นึกถึงกลุ่มคนครับก็คือกลุ่มปัญจวัคคีย์ครับก็เลยเดินทางไปเมืองตำบลอุรุเวลาเสนานิคมเพื่อแสดงธรรมแก่ปัญจวัคคีย์ครับปรากฏว่าปัญจวัคคีย์ทั้ง5เนี่ยก็ได้นั่ง นะครับได้นั่งรวมกลุ่มกันอยู่ที่ตำบลอุรุเวลาเสนานิคมทำให้พระพุทธองค์เนี่ยแสดงธรรมให้ฟังครับเมื่อแสดงธรรมให้ฟังนะครับ เมื่อฟังเสร็จแล้วเนี่ยทำให้เกิดพระรูปหนึ่งเนี่ยเกิดดวงตาเห็นธรรมครับชื่อว่าโกณทัญญะโกณทัญญะดวงตาเห็นธรรมจึงขอออกบวชเป็นคนแรกครับจากนั้นมหานามะอัสสชิภัททิยะวัปปะก็ขอออกบวชเช่นกันครับ ทำให้เป็นพระสงฆ์กลุ่มแรกที่บวชในพระพุทธศาสนา จากนั้นครับเดินทางไปยังกรุงกบิลพัสเพื่อแสดงธรรมให้แก่พระราชบิดา นะครับด้วยระยะเวลาจาก ตั้งแต่อายุ 35 ปีจนถึง พระชันษาที่ ในปีที่ 45 เนี่ยนะครับพระพุทธองค์เนี่ยก็ใช้ระยะเวลาในการเผยแผ่ทั้งหมด 45 ปี จากนั้น พระองค์เนี่ยมีอายุได้ 80 พรรษานะครับก็เสด็จดับขันธ์ปรินิพพาน นะครับทีนี้มาดูนิดนึง ตัวเลขครับ ตัวเลขที่สำคัญตัวเลขที่1ครับตัวเลขที่1ตัวเลขที่1ก็คือตัวเลขที่7ครับนักเรียนฟังครูนะตัวเลขแรกตัวเลข7 7หมายถึง อันนี้จะสรุปเรื่องการ สรุปพุทธประวัตินะ7หมายถึง พระมารดาสิ้นพระชนม์16หมายถึง อภิเษกสมรสหรือว่าแต่งงาน29ออกบวชครับ29ออกบวชครับ จากนั้น
35
35ได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสรู้ครับ
ตรัสรู้
ต่อมาครับ ตัวเลขต่อมาครับ45ครับ45หมายถึง
45 ปรินิพพาน
ไม่ใช่ครับ45หมายถึงเผยแผ่ศาสนา45ปีครับ และปรินิพพานในพระชันษาที่80พรรษาครับ ไล่ตัวเลขพร้อมกันครับไทม์ไลน์ครับไทม์ไลน์เดี๋ยวนี้โควิดก็ไทม์ไลน์นะพุทธประวัติก็มาด้วยไทม์ไลน์เหมือนกันนะครับตัวเลขแรกครับ
ติดผมอยู่บ้านเดียว
เล ข7ครับ เลข7
สูตร
เลข7พระราชมารดาทำไมครับ สิ้นพระชนม์
เป็นพชน
16 ปีทำอะไรครับ บวช
อภิเษก
อภิเษกสมรส
เสกสม
อภิเษกสมรส
29 ครับ 29ได้บวชครับ แล้วเมื่อบวชแล้วเนี่ย ใช้ระยะเวลากี่ปีที่ตรัสรู้ครับ
6 ปี
กี่ปี 6 ปีเพราะ 29เพราะ29บวก6เท่ากับ35ครับ
6 ปีครับ 30
พอตรัสรู้35เสร็จปุ๊บ แล้วระยะเวลากี่ปีครับที่เผยแผ่ศาสนา
10 ปี
45 45ครับ
ปีครับ
เพราะ
10 ปี
35บวก45เท่ากับ80พรรษานั่นเองครับนี่คือตัวเลขที่เราต้องจดจำอ้าวอีกทีนึงครับตัวเลขมีอะไรบ้าง
7
7
16
16
29
29
35
35
45
45และ
80
80พรรษาเยี่ยมมากครับ เยี่ยมมากครับจำได้ครับ
ดี42
อ้าวโอเคครับเด็กๆแบบฝึกหัดครับครูมีแบบฝึกหัดให้ถ้าลอกโจทย์อะไรเสร็จไม่ทันไม่เป็นไรนะครับ
ครับ
เดี๋ยวครูจะส่งงานให้ทางไลน์อีกรอบนึงนะครับ
ครับ ดูครับ
สมุดขึ้นมาเขียนวันที่เลย
ในนี้ใช่ไหม
วันนี้เลยนะครับ
สมุดเล่มไหนครับครู
สมุดสังคมไงลูก
สังคมไหม
ก็ผมไม่รู้ว่าสีไหนอ่ะ
สีอะไรก็ได้
ก็ได้
สีอะไรก็ได้ใช่ไหม โอเค
สีอะไรสีชมพูไหม
สีฟ้าดีกว่า
เออ
ยังไงกันแน่ครับนี่
นี่วันอะไรวะ อ๋อวันจันทร์
ครูครับวาดรูปไหมฮะ
ไม่ต้องแล้วครับมันวาดไปแล้วนี่งานครูไว้แล
ไตเติ้ล้
ว นี่
โอ้
ครูยังเขียนวัน
นักเรียนนักเรียน
ครับผมไม่เห็นน่ะ
ที่ไม่เสร็จเลย
มองไม่เห็นหรอใหญ่ขนาดนี้แล้วนะ
เขียนวันที่ไม่เสร็จเลยครู
มาครับเมื่อกี้มันยังค้างอยู่ที่เดิมครับ
อ๋อเห็นยังเห็นยังเห็นยัง
เห็นแล้วครับ
แล้วครับเห็นแล้วครับ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เห็นแล้วค่ะ
เห็นแล้วครับเห็นแล้วครับ
ไม่เห็นต้องไปผ่าตาใหม่แล้วครับ
ครูครับ
<laughs>
เขียนทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ
ที่ทำสีแดงนะ
มันมี10ข้อนะครับมันมี10ข้อ แต่ว่าเดี๋ยวครูจะช่วยเฉลยไปพร้อมกันดีไหมครับ
อ้าว
หรือว่าทำเองเอายังไงดี
โอเคครับ
เลย
เอาเฉลยไปพร้อมๆ
ไปพร้อมกันเลยไหม
เฉลยเฉลยเฉล
กันครับ พร้อมๆ
ย
มาดูพร้อมกันมาดูพร้อมกันข้อหนึ่งเจ้าชายสิทธัตถะฮะ
กันเลยครับ ครูครับครูครับ ครูครับคือผมลืมดินสอไว้ที่ร้านครับเดี๋ยวผมขอไปเอาก่อนนะครับ
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวไงส่งให้อยู่แล้วในไลน์
ค่ะรอหนูแป๊บหนึ่งได้ไหม
ได้ครับ
อะไรอีก
มาพูดพร้อมกันก่อนนะข้อหนึ่งเจ้าชายสิทธัตถะประสูติเมื่อวันขึ้น15ค่ำเดือน6ถูกหรือผิด
โอ้
โอ้
ถูกหรือผิด
ครับ
เก่งมากถูกครับข้อ2เจ้าชายสิทธัตถะเป็นพระราชโอรสของพระเจ้าสุทโธทนะและพระนางสิริมหามายา
โอ้
ถูกหรือผิด
ครับ
ถูกครับ
ถูก ข้อ3เจ้าชายสิทธัตถะมีพระชนมายุ15พรรษาพระองค์ได้อภิเษกสมรสกับนางยโสธรา
ผิด
ผิดครับ
ต้องกี่ปีครับ
ไม่รู้ครับ
พอครับ
เท่าไหร่
พอครับ
16เก่งมากครับข้อ4เจ้าชายสิทธัตถะออกบวชเพราะทอดพระเนตรเห็นเทวทูตทั้งสี่
ถูกครับ
ถูกครับ
ถูกเก่งมากเยี่ยม
ถูกครับ
ข้อ5เทวทูตสี่
ข้อห้าผิด
คือคนเกิดคนเจ็บคนหนุ่มคนตายถูกหรือผิด
ผิด
ทำไมผิดอ่ะเอ้ยทำไมผิดอ่ะ
ผิด
ผิดครับ
ผิดได้ไงอ่ะ
ไม่ถูกถูกถูก
มันต้องคนเกิดคนแก่คนเจ็บคนตายฮะครู
ถูกไหม
ต้องคนแก่คนเจ็บคนตายนะ
ตายและ
ผม
บวช
สมณะ
ไม่รู้ ผมลืมครับผมลืมครับ
ข้อ6ครับเจ้าชายสิทธัตถะตรัสรู้15ค่ำเดือน8
ถูกฮะ
ถูกหรือผิด
ผิดมั้ยผมไม่รู้อ่ะ
ถูกหรือผิดครับ
ผมไม่รู้ผมไม่รู้ผมไม่รู้
ไม่รู้
ผมไม่รู้
ผิดหรือถูก
ครู
ผมไม่เกี่ยวด้วย
ผิดต้อง15ค่ำเดือน
เดือนหก
6 เพราะว่าอะไรเปล่า
หก
อ่า
ประสูติตรัสรู้ปรินิพพาน
ผ่าน
สาม
ครับ
อย่างรวมกันเป็นวันวิสาขบูชา
ถูก บูชา
อ่า
ต่อไปข้อ 7โกณฑัญญะเป็นพระสงฆ์องค์แรก
อ่า
จำไม่ได้
ผมไม่รู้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 ผม
ใช่ครับครูถูกครับครู
ฮะ
ไม่รู้
จำไม่ได้
ถูกครับเพราะโกณฑัญญะเนี่ยดวงตาเห็นธรรมคนแรกไงครับหลังจากที่พระพุทธเจ้า
ถูกครับครู
ครูข้อหนึ่งผมเขียนโจทย์ไม่เสร็จเลย
แสดงธรรมถูกไหม ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมส่งให้ข้อ 8 ครับ
ผมไม่รู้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 
พระพุทธเจ้าเผยแผ่ศาสนา45ปีถูกหรือผิด
ถูกครับ
ถูก
และข้อ 9
ถูกก็ได้ครับถูกก็ได้ครับถูกก็ได้ครับผม
ข้อ 9
ไม่รู้ถูกก็ได้ครับ
ครับถูกครับ
พระพุทธเจ้า ปรินิพพาน15ค่ำเดือน6
ถูกครับครู
ครับ
ถูกครับ
ถูกครับ
และข้อ10ครับและข้อ10ครับโอวาท3เป็นหัวใจหลักของพระพุทธศาสนาใช่หรือไม่
ครับ
จำไม่ได้
ใช่ครับ
ไม่รู้ครับไม่รู้ไม่รู้ครับ
ใช่ครับครู
ไม่รู้ครับไม่รู้ไม่รู้ครับ
เฮ้ยใครตอบไม่รู้อย่าตอบเล่นดิ ไม่รู้ก็คือไม่รู้สิครับ
ถูกครับครูถูกครับ
ถูกครับถูก
ถูกครับ